สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ Farmer Boy อีกแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ Farmer Boy ก็ ว่าสิอันปรับที่ข้างหลังนี่แหละครับ ปรับหม่องคู่สาดันคู่สาลงแล้วก็อัน ไถครับ เพื่อติดเตรียมไว้ปลูกผักหวานครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกันครับ ว่ามันเป็นจังไดครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับผมนี่ก็ หน้างานเด้อครับว่างนี่เป็นคู่สาเด้อครับ อันนี้เป็นสาน้ำครับ กาตาเพิ่น อยากให้เอาดินคู่สาเนี่ยครับ ลบๆลงไปอันลูบๆมันลงไปพุ่นครับ ดันลงไปว่างนี่มันเป็นแบบเป็นร่องลึกอยู่ครับ พื้นที่มันต่ำ ก็เลยว่าอัน สิ ปรับลงก่อนแล้วก็จั่งสิอันไถครับ เพื่อที่เตรียมไว้ปลูกผักหวานครับ ก็ พื้นที่ก็บ่หลายเท่าใดครับ ประมาณ งานกว่าสองงานนี่แหละครับ ตีซะประมาณงานกว่าๆได้ครับ ก็ อาจสิใช้เวลา อันเป็น สองสามชั่วโมงอยู่ครับ เบิ่งก่อนครับว่ามันสิ ยากง่ายเท่าใดครับ ก็โซนพุ่นเป็นโซนผักหวานป่าเด้อครับก็สิปลูกผักหวานป่าต่อลงมาฮอดนี่ครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า สิ ใช้เวลาเท่าใดยากง่ายจั่งใดครับ ครับไปเบิ่งกันเลยครับ
เล็ดเล็ด มันดับแล้ว มันดับแล้วกดตัวไหน มันดับ
ฮะ
มันดับ
บอกว่ามันบ่เป็นหยังมันพักหน้าจอซื่อๆถ่ายไปเลยแตะแตะหน้าจอ
เออ
แตะหน้าจอมันสิ
เออเออ
กลับมาพบกันอีกแล้วครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ ปรับที่ว่างนี่ก็แล้วแล้วเด้อครับ ก็ดันจากคู่สานี่แหละครับ ตั้งแต่ว่างนี่ไปแต่คู่สานี่ไป ลงไปพุ่นครับ แต่ก่อนหน้านี้ที่ถ่ายให้เบิ่งมันเป็นร่องอยู่ครับมันเป็นแบบ เป็น หลุบลงวางนี่ ก็ตอนนี้ก็ปรับเอาดินคู่สาลงไป ถมไว้แน่แล้วก็ พอให้มันบ่อันต่างระดับกันคักครับ วางนี่มันก็ดินยังน้อยอยู่ก็ถือว่ายังหลุบหลายอยู่ครับ ก็ยังค่อยหลายอยู่ ก็เดี๋ยวกะสิพอส่ำนี้ครับกะสิไถแล้วครับบัดนี้ กะสิไถทั้งเบิดนี่แหละครับ ไถทั้งเบิดนี่ เพื่อว่าอันสิไว้ปลูกผักหวานว่าซั่นครับ กะสิเพิ่มผักหวานมาอีก อันสามแถวครับเหลือสามแถวว่างเนี่ยครับ วางผลมันมากับกับมาเครื่องนึงแล้วก็เหลือแต่ว่างนี่แล้วก็ไปสุดว่างเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวไถแล้วยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งอีกเทียนึงนะครับ ครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วครับก็ตอนนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกันครับว่าเป็นจังไดแน่ครับ ไปเบิ่งกันครับก็นี่ครับจากหม่องที่หกหกครับ วางนี่เป็นคู่สากัดปรับดินเกียร์ดินจากหม่องคู่สาเนี่ยครับ กวาดลงมากวาดลงมาแล้วก็ตอนนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วครับก็เนื้อที่ก็ประมาณงานนี่แหละครับงานกลัวแน่ก็ไถบ่ค่อยเข้าเท่าใดครับดินมันเป็นดินแบบเหนียวแน่ครับเบิ่งสภาพดินครับก็มื้อนี้ก็จบภารกิจเพียงแค่นี้เนาะครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิไปเฮ็ดงานในสวนหรืองานเกี่ยวกับการเกษตรหม้องใดก็เดี๋ยว Farmer Boy สิไปรีวิวให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Farmer Boy ในเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ